สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox Mode Military Tycoon นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับผมยานพาหนะนะ8ยานพาหนะที่อย่าเพิ่งซื้อสำหรับมือใหม่นะที่อย่าเพิ่งซื้อ อย่าเพิ่งคอมเมนต์กันให้ทำไมพี่ซื้อ พี่มาแนะนำห้ามซื้อแต่ทำไมพี่ซื้อ ก็กูซื้อไปแล้ว <laughs> มาอันนี้เป็นคลิปสำหรับมือใหม่เลยละกันนะครับผมจะมาแนะนำว่าทำไมอย่าเพิ่งซื้อนะเก็บตังค์ไว้ทำอย่างอื่นก่อนก็ได้นะครับผมไปซื้อยานพาหนะอย่างอื่นนะ ยานพาหนะที่ผมพูดไปก็ถ้าใครซื้อแล้วหรือยังไม่ซื้อก็แล้วแต่ถ้าใครจะซื้อก่อนก็แล้วแต่นะ ผมจะมาบอกว่ามันทำไมถึงอย่าเพิ่งซื้อโอเคก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์ให้ถึง9ไลค์ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนมา โอเค ยานพาหนะแรกมานะครับผมยานพาหนะเอาใหม่ เอานะครับผมยานพาหนะแรกก็คือเทโลไบต์นะครับผมเทโลไบต์ทำไมผมถึงบอกว่าห้ามซื้อท่านผู้ชม มันเป็นยานพาหนะที่ใช้ยากมากเลยนะใช้ยากมากเลยราคาก็ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่าผมก็จำราคาไม่ได้นะท่านผู้ชม มันต้องใช้3คนในการเล่นยานพาหนะนี้นะเว้ยคนขับ1ใช่ไหม ไหนจะต้องมีคนยิงปืนข้างหลังใช่ไหมยิงอันเนี้ยแต่อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันล็อกเป้าเครื่องบินได้หรือเปล่านะ นี่ยิง missile แล้วก็มีอีกคนนึงเว้ยอีกคนนึงช่วยสแกนเป็นคนสแกนนะท่านผู้ชม นี่เห็นไหม มันจะสแกนเห็นใครใน map นี้หรืออะไรต่างๆนะท่านผู้ชม เห็นไหมถ้าคนอยู่ใน map 2คน มีเรากับคนอีกคนนึงมันก็จะเห็นนี่เห็นไหมมันก็จะเห็นชื่อว่าคนนี้อยู่ตำแหน่งไหนอันนี้ก็คือข้อดีเหมือนกันนะมันสามารถสแกนได้ใช่ไหม พอสแกนปั๊บก็ให้อีกคนมายิงนะผมก็ไม่รู้ว่ามันล็อกเป้าเครื่องบินได้หรือเปล่า นี่แหละมันเป็นยานพาหนะที่ใช้ยากนะสมมุติว่าถ้าเราจะไปคนเดียว เพราะว่าส่วนมากเกมนี้ใช่ไหมจะมีคนก็ไปคนเดียว ส่วนน้อยมากที่จะไปกับเพื่อนนะก็ อย่าเพิ่งซื้อก็แล้วกันนะถ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรมันซื้อมามันก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่ดี ค่อยเอาไว้เป็นยานพาหนะหลังๆก็ได้นะครับผมไปเอาพวก อะไรนะ missile truck พวกอะไรต่างๆนะที่มันสามารถจู่โจมเครื่องบินได้หรืออะไรก็ว่ากันไปหรือรถถังโหดๆ AAV อะไรก็ว่ากันไปนะ โอเค ยานพาหนะต่อมานะครับผมก็คือ submarine นะครับผมก็คือเรือดำน้ำ ถูกแล้วเรือดำน้ำนะครับผมที่ผมยังไม่แนะนำให้ซื้อเพราะอะไรนะผู้ชม เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะบอมที่มันมีอยู่มันไม่สามารถล็อกเป้าได้ และมันก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยแหละเวลา จะไปสู้กับใครนะเพราะแมปนี้มันน้อยมากที่จะมีคนใช้เรืออะไรประมาณนั้น ที่จะมาสู้รบกันแต่ถ้าโดนเครื่องบินสอยจากด้านบนน่าจะ แหลกสลายได้ง่ายท่านผู้ชมอาจจะถามว่าทำไมผมไม่ spawn ออกมาเล่นทำไมผมไม่ spawn ออกมาขับให้ดูท่านผู้ชมดูนะถ้าผม spawn มันจะเป็นยังไง นับเวลาต่อจากนี้ไป มาดูการ bug ของ map Military Tycoon กันเลยโอเคพอผม spawn ปั๊บ นี่มันเป็นแบบนี้มันไม่สามารถให้ผมขี่ได้ โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับเรือดำน้ำ submarine ของเรา ก็อย่าเพิ่งซื้อก็ได้นะมือใหม่นะก็ไปซื้อเรืออย่างอื่นก่อนก็ได้นะ ถ้าอยากได้นะท่านผู้ชมนะ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้จะพูดยังไงต่อละ กดรีตัวละครได้ปะเนี่ย มันก็โหดแหละแต่มันไม่ค่อยได้เอาออกมาใช้อะประมาณนั้นนะสำหรับผมนะความรู้สึก เรือดำน้ำลำนี้แต่มันมีเรือดำน้ำลำอื่นด้วยปะวะ เรือลำน้ำลำบ้าอะไรเรือดำน้ำลำอื่นก็ดีแหละ ก็ประเภทเดียวกันแหละพวกเรือดำน้ำนี่ก็อย่าเพิ่งซื้อก่อนก็ได้นะไปซื้ออย่างอื่นก่อนก็ได้อะไรประมาณนั้นมานะครับผมยานพาหนะต่อมาก็คือ DESTROYER นะครับผมนะเรือนี้ไม่บั๊กเว้ย DESTROYER นี่ทำไมผมถึงบอกว่าอย่าเพิ่งซื้อ เพราะว่า DESTROYER นี่มันเป็นเรือที่มีอาวุธแบบมันรุนแรงนะเอาตรงๆมันมีบอมอะไรรุนแรงเหมือนรถถังนะ แต่ประเภทเรือนี่มันก็ยังไม่ค่อยได้ใช้นะอาวุธมันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันก็เฉยๆนะผู้ชมมันอารมณ์เหมือนรถถังแหละเหมือนรถถังขับในน้ำอะไรก็ว่ากันไป มันก็สามารถยิงบนบกได้แต่ถ้าเราจะยิงขึ้นฝั่งเนี่ยมันจะแบบยิงโดนยากนะ เพราะว่าเห็นไหมเพราะว่าน้ำทะเลมันต่ำกว่า พื้นดินมากเลยเห็นไหมถ้าเราจะไปสู้กับรถถังก็ยากเห็นไหม ถ้าเราเอายิงมันก็จะโดนแค่เนี้ยถ้าเรายิงสูงไปมันก็จะเขาเรียกว่าอะไร มันก็จะขึ้นฟ้าอะไรก็ว่ากันไป โอกาสที่จะโดนรถถังก็ยากอะไรประมาณนั้นจะไปสอยเครื่องบินก็ยากนะ แต่อาวุธมันแรงจริงแหละท่านผู้ชม ประมาณนี้แล้วมันมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งเว้ย แต่ตอนนี้กูออกจากเรือไม่ได้ เอ้ยกูออกจากเรือไม่ได้ มันสามารถ spawn copter ได้ด้วยป่าวะ นี่มัน แต่มันมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนี่ไงมันสามารถ spawn copter ให้เราขี่ได้ประมาณนั้นนี่คือความสามารถของมันนะ แต่ถ้าใครซื้อไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าใคร คิดดีๆก็ไปซื้อ เรืออันอื่นก่อนก็ได้นะครับผมมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ต่อมานะครับผมเป็นเรืออีกแล้วเว้ย ก็คือเรือยามาโตะนะครับผมเป็นเรือของญี่ปุ่นหรือเปล่า แต่เป็นเรือที่โหดนะแต่ราคามันแพงเกินผมถึงบอกว่าอย่าเพิ่งซื้อ <laughs> เผื่อมันเปลืองตังค์นะผู้ชมไงมันเป็นเรือที่โหดนะท่านผู้ชมมันยิงกระสุนแบบนี้ เพราะว่าเรือในแมปนี้มันไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วไงท่านผู้ชมผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ถ้าใครอยากมีไว้ขี่เท่ๆก็จัดเลยก็ได้นะ แต่มือใหม่ก็อย่าเพิ่งซื้อแล้วกันก็แล้วแต่แหละ อันนี้ผมมาพูดในความคิดเห็นของผมเฉยๆนี่มันมีปืนที่โหดมีปืนบอมปืนอะไรที่โหดกด F กดเมาส์โอ้โหปืนระเบิดทั้งนั้นนะท่านผู้ชม damage รุนแรง โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับยามาโตะก็ ราคาแพงเกินไปนะสูงเกินไป ประมาณนี้ มานะครับผมยานพาหนะต่อมาก็คือ BATTLESHIP นะครับผมนะ BATTLESHIP นี่เป็นเรือที่โคตรแพงเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ เป็นเรือที่คล้ายๆ DESTROYER แหละท่านผู้ชม นี่มันก็มี bomb อะไรแล้วก็มีให้เพื่อนไว้ยืนยิงโอ้โหกี่จุดว่า1 2 3 4 5 6 7 7 8 จุดอะไรก็ว่ากันไป มีปืน แบบรุนแรงนะเหมือนรถถังแต่มันก็ไม่ค่อยได้ใช้แหละท่านผู้ชมอันนี้ราคาก็แพงนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 40M นะรวมอัปเกรดด้วยหรือเปล่า แต่เป็นเรือที่ถึกมากนะแต่มันก็ยังไม่ค่อยได้ใช้อยู่ดีแหละท่านผู้ชมมันยิงสู้รบกับรถถังลำบากยิงสู้กับเครื่องบินก็ลำบากก็ ถ้าใครซื้อไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะก็ดีแหละ แต่มือใหม่ก็ไปหาซื้อเรืออย่างอื่นก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะบอก นี่ถ้าอยากได้เรือนะเนี่ย แนะนำเป็นเรือนี้ก็ได้นะ Six and Five นี่ท่านผู้ชมมันเป็นเรือที่ มีบอมเยอะมากนะนี่ไปสู้กับทางบกได้อย่างดีเลยนี่เห็นไหมเนี่ยแนะนำซื้อเรือนี้ก่อนก็ได้นะ ใช่ไหมเรือนี้มันซื้อเอาหรือเปล่าวะ น่าจะซื้อเอานะ โอเคนะก็น่าจะดีกว่ายามาโตะกับ BATTLESHIP กับ DESTROYER เลยทีเดียว โอเคประมาณนี้นะเรือนี่เนี่ยผมชอบเลยเรือสีฟ้าๆนี่ ต่อมานะครับผมที่ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อเดี๋ยวชนทหารอะไรเนี่ย ไฮมัสนะครับผมนะหลายๆคนอาจจะลืมไปเลยหรือเปล่าว่ามันมีในเกมนี้ ทำไมผมถึงไม่แนะนำนะผู้ชมมัน damage แรงก็ตามจริงนะเว้ยแต่มันเป็นรถที่บางมากนะ มันบางจริงๆนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมจะเอาไปสู้กับใครนี่ แล้วประเด็นคือมันยิงไม่ล็อกเป้าด้วยนะมันจะยิงโค้งๆใช่ปะ หรือมันจะล็อกเป้าอยู่วะนี่ผมไม่ทราบเหมือนกัน ผมก็จำไม่ได้มันล็อกเป้าหรือเปล่าวะใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ ไหนว่าสรุปมันล็อกเป้าเครื่องบินปะวะ แต่ท่านผู้ชมกูไม่รู้เหมือนกันนะกู spawn ออกมาแล้วมันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมไอช่อง spawn ยานพาหนะแม่งก็ค้างอยู่แบบนี้งงมาก มาเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะล็อกเป้าเครื่องบินปะวะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะผมก็เลยแนะนำอย่าเพิ่งซื้อนะท่านผู้ชมแล้วก็ มันโคตรบางเลยทีเดียวสู้กับรถถังลำบากนะเว้ย มันจะล็อกเป้าปะวะเราจะลองเข้าไปใกล้คอปเตอร์เลยแล้วมันขึ้นหน้า spawn ยานพาหนะมาเพื่ออะไรวะ น่าจะไม่ล็อกเป้านะท่านผู้ชม เห็นปะ ใช่ไหม เอ้าล็อกเฉย เอ้าอยู่เฉยล็อกเป้า น่าจะไม่ได้จัดอยู่ในหมวดไม่แนะนำนะ สรุปอันนี้ก็คืออยู่ในแนะนำแล้วกัน <laughs> เอ้าที่แรกกูนึกว่ามันไม่ล็อกเป้าเอ้า ที่แรกผมจะไม่แนะนำแล้วนะมันไม่ล็อกเป้านะเว้ยที่แรกผมนึกว่ามันไม่ล็อกเป้าอ่ะ โอเคก็ซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้ท่านผู้ชมซื้อได้อันนี้ผ่านผ่านผ่านเวรกรรม ยานพาหนะต่อมานะครับผมก็คือ Laser Truck Laser Truck นะครับผมนะตอนนี้ผมก็นั่งพื้นอยู่ spawn รถแต่นั่งพื้นคืออะไร โอ้โหแต่ละวันกูเจออะไรใน map นี้บ้างวะกู spawn รถแค่รถแยกล่างก็มานะผู้ชมเป็นไงดูดิ Laser Truck นะครับผมที่ผมยังไม่แนะนำเลยก็คือมันเป็นรถที่บางมากแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร มันยิงเลเซอร์ท่านผู้ชมไปสู้กับรถถังยากมากนะ แต่ตอนนี้เลเซอร์น่าจะฐานหมดหรือเปล่ายิงไม่ออกนี่ยิงออกอยู่ยิงออกอยู่มันเป็นรถที่บางแล้วก็สู้กับรถถังยากมากถ้าใครอยากได้ก็อย่าเพิ่งซื้อก็ได้นะถ้าใครซื้อไปแล้วถ้าใครหรือใครอยากได้ก็ซื้อก็แล้วแต่นะ แต่ผมจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเห็นไหมมันจะยิงเลเซอร์เป็นรถยิงเลเซอร์ไปมันดีแหละมันดี แต่มันยิงยากผมว่านะอันนี้ตามความรู้สึกที่ผมเล่นมานะ มันยิงยากแปลกๆแต่ทำไม patch นี้มันดูยิงแปลกๆว่าไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนบอกว่ายิงดีแล้วทุกวันนี้ทำไมมันยิงแสงแบบเนี้ย ก็จะประมาณนี้สำหรับรถคันนี้ก็ ไว้ค่อยซื้อก็ได้นะท่านผู้ชมแต่ราคามันน่าจะไม่แพงมากอะไรก็ว่ากันไป ยานพาหนะต่อมานะครับผมก็คือ Black Hawk นะครับผมท่านผู้ชมคอปเตอร์ Black Hawk ของเรานั่นเองก็คือราคามันสูงมากนะท่านผู้ชมนะก็คือ มันทำอะไรไม่ได้เว้ยมันทำได้อยู่นะ เราสามารถเอาเพื่อนมานั่งยิงตรงนี้ได้นะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นปะ นั่งยิงบนป้อมปืนแต่เราต้องมากับเพื่อนแหละแล้วมันเป็นคอปเตอร์ที่ใหญ่นะแต่ราคามันแพง ส่วนมากจะได้เล่นคนเดียวใช่ไหมถ้าเราซื้อมามันก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่ดีแหละอันนี้ก็คือความคิดส่วนตัวผมนะ เนี่ยเห็นไหมส่วนมากเราจะมาคนเดียวแล้วทีนี้แบบเราต้องนั่งตรงนี้ยิงเหรอ ถ้าเราจะเอาตรงนี้ไปนั่งยิงคนมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหม เราต้องมากับเพื่อนอีกนะจะบังคับให้เพื่อนยิงอีกประมาณนั้นใช่ไหม แล้วกูมากิ้งอะไรตัวละครเนี่ย เพราะส่วนมากเราก็ไปคนเดียวประมาณนั้นไม่ค่อยได้ไปกับใครแต่ตอนนี้กูบั๊กอีกแล้วเหรอ บั๊กบ่อยจังว่าแบบนี้นะ อ้าว เดี๋ยวสรุปมึงคนขับนั่งทางไหนเนี่ยโอ้คนขับนั่งทางนี้ โอเคก็อย่าเพิ่งซื้อก็ได้นะครับผมสำหรับ Black Hawk โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับ ที่แรกบอก8ยานพาหนะสรุปเหลือ7ยานพาหนะนะก็ ไฮมัดที่แรกผมนึกว่ามันล็อกเป้าไม่ได้สรุปมันก็ล็อกได้เฉย ก็ซื้อไว้ก็ดีนะไฮมัสคล้ายๆ missile truck นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับ Black Hawk ของเรา ไม่ใช่ Black Hawk ดิ8ยานพาหนะที่อย่าเพิ่งซื้อถ้ายังไม่รู้ เขาเรียกว่าอะไร8ยานพาหนะที่อย่าเพิ่งซื้อ ถ้ายังไม่รู้สถานะว่ามันเป็นยังไง กูจำไม่ได้แล้วหัวข้อคลิปชื่ออะไรวะ <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้แหละนะผู้ชมนะถ้าใครอยากได้อะไรก็ซื้อเอา <laughs> ในคุ้มไม่คุ้มค่อยว่ากันนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว